เรื่องของการขโมยทารกในโรงพยาบาลที่เกาะสมุยกันหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ อันเนื่องมาจากเด็กหายไปเพราะว่ามีผู้หญิงสองคนเข้าไปตีสนิทกับ แม่ของเด็กคนหนึ่งซึ่งเอาลูกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเพราะว่าเป็นลมพิษเป็นผื่นคันเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามีสองคนเข้าไปตีสนิทแล้วเด็กก็หายไปหลังจากแม่เผลอหลับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะตำรวจได้ภาพจากวงจรปิดแล้วตามไปจับได้ เขาลักพาตัวเด็กทารกจากเกาะสมุยข้ามไปเกาะพะงันเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ใช่ค่ะ ผู้ต้องหาสองคนเมื่อวานนี้ที่ถูกตำรวจจับกุมตัวได้เนี่ยคือนางสาวสมลักษณ์เกรียงหุ้นอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี อีกคนหนึ่งคือนางสาวอนันตยา คนนี้อายุแค่ สิบห้า ปีค่ะ คือเข้าไปทำทีตีสนิทพูดคุยกับคุณแม่ คุณแม่ชื่อพัชรินนะคะ จ่ายเจริญอายุยี่สิบห้า
อืม
ปี เอาน้องอายุ หนึ่ง เดือน เก้า วันมารักษาตัวค่ะ ผื่นแดงตามตัวเป็นลมพิษนะคะ ก็ไปรักษาตัว ทั้งสองคนไปพูดคุยกับคุณแม่ จนคุณแม่เนี่ยหลงกลไว้ใจตายใจ
อืม
คุณแม่เผลอหลับไปปรากฏว่าตื่นมาอีกทีลูกเนี่ยหายไปละ ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นสองคนนี้แหละดูจากภาพกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เห็นว่าเป็นสองคนที่ไปพูดคุยกับคุณแม่ค่ะ ก็เลยไปติดตามตัวเห็นคนร้ายเอาเด็กขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีออกจากโรงพยาบาลไปแถวแถวท่าเรือมุ่งหน้าไปอำเภอเกาะพะงัน
ครับ
ก็เลยประสานแล้วก็เอาภาพถ่ายคนร้ายไปนะคะ แล้วก็ภาพเด็กที่หายไปด้วยก็ควบคุมตัวได้ค่ะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ทางในอำเภอของเกาะสมุยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยแล้วก็ตำรวจแถลงข่าวเลยค่ะ แล้วก็ส่ง มอบลูกก็คือน้องที่หายไปให้กับคุณแม่ คุณแม่นี่เห็นน้องนี่ร้องไห้โฮเลยนะคะนายอำเภอก็เป็นคนมอบให้คุณแม่ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ต้องหาหนึ่งในผู้ต้องหาชื่อนางสาวสมลักษณ์เนี่ยบอกว่าสำนึกผิดที่ทำลงไป ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน บอกเหตุผลว่าทำไมถึงต้องขโมยเด็ก เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาเด็กเนี่ยไปหลอกให้แฟนเนี่ยรู้ว่า
อืม
ตัวเองเนี่ยท้องแล้วก็มีลูก คือลูกของลูกคนแรกของผู้ต้องหานางสาวสมลักษณ์เนี่ยแท้งไปก่อนหน้านี้ ก็กลัวว่าแฟนจะรู้ ก็เลยสมคบกับอีกคนหนึ่งที่อายุ สิบห้า ปีเนี่ยเป็นน้องสะใภ้วางแผนขโมยเด็กกันดีกว่านะคะ คือให้น้องอายุ สิบห้า ปีเนี่ยเป็นคนเข้าไปขโมย ส่วนตัวนางสาวสมลักษณ์เนี่ยเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์พาหนีแล้วก็ลงเรือพาไปเกาะพะงันเลย
อืม
เอาตัวเด็กที่ขโมยไปเนี่ยไปให้แฟนดู
นี่ไง แล้ว โอ้โห
คือต้องการจะให้แฟนกลับมาคืนดีกับตัวเองอะไรทำนองเนี้ยค่ะ คือตอนแรกตั้งครรภ์แล้วก็พอดีแท้งไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องไปขโมยเด็กแล้วก็แอบอ้างว่าเนี่ยเป็นลูกของเธอกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เคราะห์ดีที่มีวงจรปิดนะเนี่ย
ใช่ อืม เมื่อวานก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันด้วยนะคะ
อ๋อ นี่แหละฮะ โชคดีจริงๆเคราะห์ดีความจริงมีเคราะห์แล้วล่ะ
ใช่